มี
ว่าไงครับ คุณทำอะไร พี่เชียร์มาทำอะไร
มีช่วยด้วยผมจะอึกมันไม่ยอมหาย
ไหนไม่เห็นสะอึกเลย
ถ้าอึกจริงๆเดี๋ยวมีรอดูนะมันจะ
เอ้าสะอึกเหรอ
ก็ผมบอกแล้วว่าจะอึกไม่ยอมหายสักทีเหนื่อยหมดแล้วผมจะนอนก็ไม่ได้นอน
เอาสะอึก ไปทำอะไรมา
ไม่ได้ทำอะไรเลย
กินน้ำหรือยังไปกินข้าวมาแล้วก็รีบขึ้นมาหรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหมหนูรีบกินข้าวหรือเปล่าครับ
ใช่ฮะผมรีบกิน
รีบกินข้าวเหรอ เดี๋ยวมีชวนคุยก็หายเดี๋ยวก็ลืม
มันจะช่วยได้จริงเหรอ
เดี๋ยวก็ลืมแล้วเห็นไหมหายสะอึกแล้ว
โอ้ยจริงด้วยผมหายจะอึกแล้วอ่ะมีก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
คนเคยถามเหมือนกันว่าถ้าแมวสะอึกทำยังไง คือเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อยให้เขาหยุดเองเพราะว่าเหมือนเคยปรึกษาหมอเหมือนกันค่ะหมอบอกว่าเดี๋ยวเขาก็หายสะอึกเอง ไม่เหมือนคนที่ต้องกินน้ำเนาะ เนี่ยหายแล้วค่ะ